ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ผมพาท่านมายังบริเวณริมอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ บริเวณ เนินตกปลานะครับช่วงนี้ เป็นเวลาเช้า นะครับประมาณเจ็ดนาฬิกาเสร็จๆนะครับวันนี้อากาศดีมากลมเย็นพัด เอื่อยๆนะครับอุณหภูมิประมาณยี่สิบหกองศานะครับจุดนี้เป็นจุดที่ขึ้นเนิน นะครับบริเวณก่อนถึงอ่างเก็บน้ำแล้วก็ ใกล้ๆกับ สนามกอล์ฟขึ้นเนินก็จะเลี้ยวขวา นะถ้าเลี้ยวขวาก็จะลงไปสี่แยกสนามกอล์ฟแล้วก็ ซีกซ้ายก็จะเป็นส่วนหนึ่งบริเวณของอ่างเก็บน้ำนะครับก็ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดแล้วก็เป็นช่วงที่ เป็น เก็บกักตัวแล้วก็ สถานที่ต่างๆ นะครับก็จะ งดให้บริการนะครับสถานที่นี้เนินตกปลาเมื่อก่อนนี้ก็จะมี ประชาชนเข้ามานั่งพักผ่อนแล้วก็นั่งทานข้าวยามเย็นบริเวณสนามหญ้าแต่ตอนนี้นะครับในช่วงโควิดนี้ก็ห้ามเข้านะครับเพื่อที่จะ ระงับการ แพร่ นะครับของเชื้อไข้หวัดโควิดนะครับผมมาตรงนี้ก็ปั่นมา ปั่นจักรยานแล้ววกกลับแค่ผ่านนะครับก็แค่ผ่านไปนะครับก็จะให้ท่านดูวิวดูสภาพต่างๆของบริเวณนี้ว่า เอ่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับช่วงนี้อากาศ เย็นนะครับต้นไม้ผลัดใบใบหญ้าแห้งหมดเลยนะในส่วนนี้หญ้าแห้งนะครับก็ก็สีสันไปอีกรูปแบบหนึ่งในช่วง ฤดู หนาวนะครับเดี๋ยวผมจะ ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆแล้วให้ท่านชมวิวไปนะครับดูด้าน ด้านด้านขวานะครับด้านขวาก็จะเป็น บริเวณ นะครับน้ำของ อ่างนะครับส่วนด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นถนน บริเวณรอบอ่างนะครับผมจะปั่นขนานไปแล้วเดี๋ยวก็ไปไป ไปบรรจบกับเส้นที่เป็นไบเลนนะครับโอเคครับไปเดี๋ยวไปเลย ครับนี่ก็ผมไหลรถลงมาแล้วนะครับไหลรถลงเนินมานะครับ นะส่วนนี้นะมาซีกนี้ก็จะโล่งไปหมดเลยนะ เห็นทิวเขา ด้านหลังของ อ่างนะครับสวยงามนะดวงอาทิตย์ ทอแสงขึ้นมาผ่านเมฆที่บดบัง นะครับมีความสวยงามส่วนผิวน้ำนั่นก็จะมี เรือหาปลาอยู่สองสามลำ นะครับ สอดแทรกมาในลำแสงอาทิตย์ ที่ทอ ทอแสงทองลงมายัง ผิวน้ำนะครับช่างงามเสียกระไร นะครับ นาซีกนี้ก็ ตอนนี้ว่างเปล่านะครับว่างเปล่าไม่มี ผู้คนมาใช้เนื่องจากได้ติดธงห้ามไว้ห้ามเข้ามา ยังบริเวณนี้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะ เปิดให้ใช้อีกครั้งหนึ่งหลังจาก นะมาตรการควบคุมโควิด ผ่านพ้นไปคือโควิดจางไปแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยมานะพักผ่อนกันใหม่นะครับก็มีริมน้ำ ครับบรรยากาศดีครับตรงนี้ก็เลยนำมาให้ท่านดูว่าสภาพนี้สภาวะอย่างนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ซีกซ้ายก็รถยังวิ่งกันปกติ ครับต้นไม้ ค่อนข้างที่จะแห้งนิดหนึ่งนะครับแห้งนิดหนึ่ง ขาดน้ำนะปกติถ้าหน้าฝนน้ำดีๆนะตรงนี้เขียวขจีเลยนะครับนั่งเล่นสบายสดชื่นนะครับตรงนี้ผ่านจุดที่ ปิดพื้นที่ เกือบพ้นจุดปิดพื้นที่แล้ว ครับ เอาผมก็จะออกอ้อมออกไปด้านข้าง ครับนี่อ้อมออกไปด้านข้างสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเขาใช้ แผ่นเหล็กกั้นไว้ไม่ให้ เข้าไป จับกลุ่มกัน เอาละขึ้นมาทางนี้แล้ว โอเค นะครับร้านอาหารก็ยังเปิดกันอยู่ นะส่วนนี้ด้านขวานี่เป็นใต้ต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำนะครับก็ผู้คนที่มาออกกำลังกาย ก็จะได้อาศัยพื้นที่ตรงนี้จอดรถ นะครับเช้าหกโมงมาออกกำลังกายใช้พื้นที่จอดรถ หลังจากนั้นก็กลับมานะขับรถกลับบ้าน ก็จอดรถได้ปลอดภัยดีนะครับตรงนี้นะครับ มีอยู่สองส่วนคือจุดนี้และด้านโน้นด้านหน้าก็มีที่ว่าง นะครับแล้วก็บริเวณหน้าองค์การ บริหารส่วนตำบลบางพระอบตบางพระก็จอดได้จุดหนึ่งนะจอดแล้วก็เดินออกกำลังกายนะวิ่ง เดินปั่นจักรยาน นะครับเพราะว่าสถานที่นี้ ก็ ให้ ผู้คนได้มา ยืดเส้นยืดสายกัน ครับก็ซีกซ้ายก็ดู โล่งไปหมด นะครับซีกขวาก็ นะเป็นหน่วยงานราชการนะต้นไม้ออกมาดีนะครับผมก็จะให้ดู สภาพจุดนี้แค่นี้ก่อนนะครับ